ร้อมนะคะห้าสี่สามสองค่ะเอาวันที่สิบสองสิบสองค่ะ
ไปค่ะไปต่อค่ะ
ครับผมวันนี้ก็มาเป็นพิธีกรให้กับ Shopee สิบสอง สิบสอง Birthday Game Show นะครับผมซึ่งเป็นรายการพิเศษที่จะเกิดขึ้นในแคมเปญ Shopee Birthday Sale นะครับผมที่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับผมก็จะมีโปรโมชั่นอะไรมากมายนะครับผมแจกกันเยอะแยะเลยทีเดียว และวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง นะครับหรือว่า สิบสอง เดือนธันวาเนี่ยก็จะมีโชว์พิเศษนะครับเป็นรายการพิเศษจากพวกเรานะครับใน Shopee สิบสอง สิบสอง Birthday Game Show ที่จะดูกันได้ทุกคนเลยทางแอป Shopee นะครับผมหรือ Shopee Live นะครับตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปครับ
จริงๆเราใช้บ่อยไหมครับผมกับภรรยา
โอ้โห ก็ต้องก็ต้องนะ ซื้อของซื้อของตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้สะดวกสบายยิ่งพอเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้ว ออกออกจะออกไปช็อปหาของให้ลูกทีเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องจะง่ายเนาะกับช่วงยุคที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นกับการที่เราซื้อผ่าน Shopee นี่เป็นอะไรที่ง่ายมากครับผมและช่วยเราได้เยอะมากครับ
อืม อ่ะอย่างล่าสุดครบรอบ
ฮะ
ครบรอบ
ครบรอบแต่งงาน
เอาครบแต่งงานครบแต่งงานครับ ก็ไม่มีอะไรฮะก็ทานข้าวกันในหมู่เพื่อนฝูงอะไรอย่างงี้เล็ก ๆ ครับผม
เอาไม่ฉลองกันสองคนเหรอคะ
เอาไปกับเพื่อนนะไปไปไปกินญี่ปุ่นครับ ก็ประมาณสิบสิบเอ็ดคนสิบสองคน
หนูโห
ครับ
ไม่เรียกว่าฉลองฉลองแต่งงานได้ใช่ไหม
มันก็มันก็เป็นดินเนอร์ฮะที่ที่มารวมกันเพราะในเดือนเดือน เพราะว่าพฤศจิกาธันวามีครบรอบกันสองคู่ กับเก๋กับพี่หนึ่ง อี ที ซี ด้วย ก็เลยไปกินด้วยกัน แล้วก็มีเอ่อเกลือกับมิ้นด้วยเออสามคู่ ใช่ในช่วงในช่วงเวลานั้นก็เลย ก็เลยไปกินด้วยกัน แล้วก็มีเพื่อนๆอีกสองคู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นไงคะสี่ปีแล้ว
ดีครับผมดีครับสี่ปีเร็วมาก ลูกก็โตแล้วเป็นลิงมาก <laughs> ครับ
อย่างตอนอย่างตอนนี้ลูกรู้เรื่องแล้วเราจะมีอีกคนนึงไหมครับ
ก็พยายามพยายามมีอยู่ฮะก็ลุ้นกันเรื่อยๆเนาะก็ยังพยายามทำแบบธรรมชาติไปก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแต่ว่าด้วยด้วยด้วยอายุด้วยอะไรแล้วมันก็เดี๋ยวเราก็ต้องค่อยคุยกันเรื่อยๆเนาะเพราะว่าตั้งใจว่าอยากมีคนจริงๆอะไรเงี้ย
พี่แอน
ก็พยายามให้ถึงที่สุด
พี่แอนก็อยากมีใช่ไหมครับ
อยากมีฮะอยากมีครับก็ก็ดูฮะแต่ว่าถ้าเกิดมันสุดแล้วแล้วมันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยก็ก็น้องโพคนเดียวก็
อยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ถ้าเลือกได้ก็คงผู้หญิงครับถ้าเลือกได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่ถึงไปยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นยังเป็นจุดที่แบบเออแล้วแต่ฟ้าจะประทานแต่ก็ยังไม่มาสักที
แต่ถ้ามันสุดแล้ววิทยาศาสตร์ไหมครับผม
<laughs> ก็อาจจะลองนะก็อาจจะต้องมีปรึกษาหมอที่เราก็คุยกันไว้แต่ว่าก็ก็ขอให้ถึงแบบถึงที่สุดก่อนเลยอย่างเงี้ยใช่
น้องโพเขามีพูดไหมคะอยากมีน้องหรืออะไร
อยากอยากครับอยากอยากมีอยากมีเขาก็ถามแล้วว่าอยากมีเมื่อก่อนถามตอนเด็กๆมากเขาก็บอกไม่อยากเดี๋ยวนี้บอกแล้วว่าเมื่อไหร่น้องหนูจะมาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็อยากได้ผู้ชายผู้หญิงอะไรอยากได้น้องชายน้องสาวก็บอกอยากได้น้องสาว
ว่าเราบอกเขาไว้ก่อนเราว่าแบบจะมีน้องนะ
ก็ด้วยด้วยด้วยแต่ว่าพอเขาโตขึ้นเขาก็ลูกคนเดียวอะเนาะมันก็คงแบบเหงาอะแล้วแบบเวลาอยู่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็แบบเออทำไมโพไม่มีน้องสักทีอะเมื่อไหร่น้องหนูจะมาอะไรอย่างเงี้ย
อยากมีเพื่อนเล่นอะไร
ใช่อยากมีน้องแต่ก็ถามเขาว่าอยากได้น้องชายจะได้แบบได้สนุกกันหรือว่าอยากดูแลน้องสาวเขาบอกอยากดูแลน้องสาวอะไรอย่างเงี้ย
อย่างอย่างวันครบรอบนี้ได้ให้ของขวัญอะไรภรรยาไหม
ครับ
มีพิเศษไหมคะพี่
คะ
ก็มีนิดๆหน่อยๆไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากครับผมครับ
บอกได้ไหมคะ
หน่อยหน่อยได้ยังไงครับพี่
ฮะ ฮะ
หน่อย
ก็ก็นาฬิกาครับให้นาฬิกาไปให้นาฬิกาเขาก็ชอบนาฬิกาอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใส่ทั้งคู่นะก็ทำสวนทำอะไรแต่ก็แบบมันก็เก็บไว้อะไรเงี้ยครับเก็บไว้
ให้เขาไปเลือกเองเลยหรือว่าเซอร์ไพรส์เขาหรือว่า
ก็คือจะคอยสังเกตคอยฟังคอยแอบดูโทรศัพท์ว่าเขา scroll ดูอะไรอยู่อะไรเงี้ย ใช่ก็จะดูแวบๆเลยพอเห็นแล้วก็อ่ารู้แล้วประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาชอบไหมคะพอเห็นแล้วแบบ
ก็ชอบชอบครับแต่เขาเองก็เป็นคนที่ประหยัดนะเขาก็บอกว่าไม่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาแต่ว่าเราเองคือเราชอบส่วนตัว <laughs> แต่ว่าเขาเองก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าว่า need ขนาดนั้นคือมันก็แค่ชอบดูชอบอะไรแต่พอได้มาเขาก็โอเคใส่ก็ใส่ใส่เพื่อให้เรา happy อะไรเงี้ยแต่ถามว่าถามว่าเอ่อถามว่าเขาเขาแบบ ไปเห่อะกับมันไหมอะไรเงี้ยก็คงก็คงไม่ได้มากอะไรเพราะเพราะว่าแอนเขาเป็นคนที่ประหยัดแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ของอะไรอย่างงี้อยู่แล้วอยู่แล้วครับ
ราคาแรงไหมครับพี่
ฮะ
ราคาแรงไหมฮะ
ไม่ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ครับไม่
อย่างอย่าง อย่างสี่ปีแล้วมีลูกแล้วจริงๆความหวานยังคงต้องเติมกันอยู่ไหมคะ
ก็มีกันอยู่เรื่อยๆครับก็มีกันอยู่เรื่อยๆก็ด้วยความที่ ความหวานความหวานมัน ออกเป็นแนวตลกมากกว่ามั้ง <laughs> ใช่ครอบครัวนี้อาจจะอาจจะมันเป็นเป็นหวานอมตลกอ่ะหรือตลกตลกตลกอมหวานก็ไม่แน่ใจไม่รู้จะเรียกยังไงเหมือนกันน่าจะน่าจะฮามาก่อนนะ
เก็บเกี่ยวตอนเลี้ยงลูก
ใช่ก็เป็นอารมณ์ดีใช่
เก็บเกี่ยวตอนเลี้ยงลูกอะไรอย่างงี้ไหมครับ
มันมันอะไรนะครับ
moment มันจะเกิดขึ้นตอนเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีอยู่ตลอดเวลาครับมันมีอยู่ตลอดเวลาก็บางทีก็เป็นคู่กัดกันบางทีก็อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบว่าเพราะมันอยู่ด้วยกันตลอดเนาะแล้วแบบธุรกิจมันก็ทำด้วยกันด้วยอะไรด้วยหลายอย่างมันก็ปรึกษาก็ดีครับก็มีมีเหมือนมีคู่หูอยู่ด้วยด้วยตลอดเวลา
ค่ะ ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอ